คือมีความเชื่อความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา หรือเรียกให้ชัดขึ้นไปก็คือมีความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็นอกจากนั้นก็ต้องมีความตั้งใจจริง ที่ว่าจะบวชแล้วก็ ความตั้งใจจริงที่ว่าจะบวชนี่ก็หมายถึงว่าจะประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้อง เมื่อเป็นเณรแล้วก็จะประพฤติปฏิบัติ ให้ถูกต้องตามระเบียบ ในชีวิตความเป็นอยู่ของสามเณรด้วย การบวชที่เรียกว่าบรรพชานั้น ถ้าแปลตามตัวความหมายแง่หนึ่งก็แปลว่าการ สละละเว้น นี่ความหมายอย่างหนึ่ง สละละเว้นนี่หมายความว่าละเว้นสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นความชั่ว สลัดมันออกไปให้หมดเหมือนกับการชำระล้าง อย่างร่างกายของเราเนี่ย เราก็ต้องมีการรักษามีการดูแลก็เรียกว่าการบริหาร การบริหารร่างกายนี้เราต้องทำตลอดเวลา วันวันหนึ่งเดี๋ยวมีเหงื่อบ้างหรือไปทำงานไปเปื้อนอะไรทั้งโน่น แม้แต่เฉพาะมือนี่ไปทำงานโน่นจับโน่นจับนี่เดี๋ยวก็ต้องล้าง ต้องมีการชำระล้างกันอยู่เรื่อย ร่างกายของเราจึงจะบริสุทธิ์สะอาด นี่เป็นด้านร่างกาย จิตใจของเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของชีวิต จิตใจของเราก็พบโน่นพบนี่พบสิ่งที่ดีบ้างไม่ดีบ้างสะอาดบ้างสกปรกบ้าง สิ่งที่ไม่ดีที่สกปรกเราก็ต้องชำระล้างเหมือนกัน นี่เราเคยมองแต่เรื่องของชำระล้างร่างกาย เราจะเอาใจใส่มากกับเรื่องร่างกายต้องชำระให้สะอาดบางคนอาบน้ำวันละหลายครั้ง แต่ว่าเราไม่ได้อาบใจเลย ใจของเราเราก็ปล่อยไม่รู้อะไรมันเข้ามาก็ปล่อยจนกระทั่งมันเข้าไปปนแทรกซึมเปื้อนอยู่ในใจ บางทีใจของเราปล่อยนานๆอาจจะเปื้อนมากจนกระทั่ง เป็นใจดำไปเลยเนี่ยสกปรกมากก็ได้ เพราะฉะนั้นนี่ถ้าเราจะให้ชีวิตของเราดีสมบูรณ์เนี่ยเราต้องรู้จักชำระล้างใจบ้าง ฉะนั้นก็การบวชนี่ก็เป็นวิธีการอย่างหนึ่งในการที่เหมือน สิ่งที่ดีไว้แล้วก็เพิ่มความดีนอกจากว่าสละล้างสิ่งที่ไม่ดีเว้นออกไปหมดแล้วก็เพิ่มสิ่งที่ดีงามเข้าไป ในการที่เราจะละเว้นสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็เพิ่มสิ่งที่ดีเข้าไปเนี่ยมันก็ต้องมีการฝึกฝนตนเองเพราะว่าจิตใจของ เรานี้ เรา เวลาเราชำระล้างเราก็อยู่ที่ว่าใจของเราต้องการนั่นเองใจของเราพอใจอย่างนั้นเราก็ไปทำ ทีนี้ใจของเราแล้วบางทีมันไม่ต้องการที่จะไปชำระล้างสิ่งที่ไม่ดี มันเกิดพอใจเราก็ต้องมีการฝึก เราเรียกว่ามีการพัฒนาตนขึ้นไป การฝึกฝนตนเองนี่อย่างง่ายๆเราเรียกกันว่าการเรียน เพราะฉะนั้นการที่จะบวชให้ได้ผลดีก็ต้องมีการเรียนด้วย โบราณท่านจึงเรียกว่าบวชเรียน เวลาบวชก็ให้มีการเรียนหมายความว่าเราจะชำระชีวิตของเราให้บริสุทธิ์แล้วก็เพิ่มสิ่งที่ดีงามได้ด้วยการเรียน เราก็เรียนรู้เรียนรู้ด้วยพระธรรมคำสอนที่พระท่านเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาแนะนำพูดให้เราฟังบ้าง เรียนในการฝึกฝนตนเองต่างๆบ้างในการฝึกฝนตนเองก็มีวิธีการ อย่างในชีวิตประจำวันนี่มาอยู่วัดแล้วเราก็บวชเป็นเณรท่านก็จะบอกว่าวันหนึ่งให้ทำอะไรบ้าง เราก็มีระเบียบวินัยอันนี้ก็เป็นวิธีฝึกฝนเรียกกันง่ายๆว่าเรียน นั่นก็ใช้เป็นคำคู่กันว่าบวชเรียน บวชเรียนบวชเพื่อเรียนแล้วก็บวชด้วยการเรียนและบวชพร้อมไปกับมีการเรียนด้วย มีการเรียนก็เป็นเรื่องที่จะต้องทำกันต่อไป ทีนี้ผู้ที่จะเรียนนี้ก็จะต้องมีศรัทธาอย่างที่กล่าวเบื้องต้น มีความเชื่อมีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย อันนี้ที่ว่าเชื่อเลื่อมใสในพระรัตนตรัยก็มีความหมายกว้างขวาง ว่าเชื่อในพระรัตนตรัยก็คือเชื่อในพระพุทธเจ้า เชื่อในพระธรรมเชื่อในพระสงฆ์ เชื่อในพระพุทธเจ้าเชื่ออย่างไร พระพุทธเจ้าคือใคร พระพุทธเจ้านี้เดิมก็คือมนุษย์คนหนึ่ง เป็นคนธรรมดานี่แหละแต่ว่าเป็นคนที่มองเห็นความจำเป็นของการที่ต้อง ฝึกฝนพัฒนาตนเองมนุษย์นั้นถ้าไม่ฝึกฝนตัวเองแล้ว ก็อาจจะไม่ดีไม่สามารถอะไรเลยไม่มีความดีไม่มีความสามารถเลย จะต้องมีการฝึกมีการพัฒนาตนเองอย่างเราจะทำอะไรเป็นสักอย่างนี้เราต้องมีการฝึก ถ้าไม่มีการฝึกก็ทำไม่เป็น เพราะฉะนั้นคนเรานี่มีเรื่องที่จะต้องทำมากมายในชีวิต เราจะมีความเจริญก้าวหน้าเราต้องฝึก ไม่เฉพาะคนเท่านั้นแม้แต่สัตว์ต่างๆเนี่ย ถ้าจะให้ดีก็ต้องมีการฝึก เพราะฉะนั้นเราจะเอาสัตว์ทั้งหลายมาทำงานเนี่ย อึกอักเอามาทำงานมันทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องฝึกมันก่อนเมื่อฝึกแล้วมันก็ทำได้ต่างๆเช่นอย่างช้างนี่ฝึกให้ดีแล้วก็ไปลากซุงไปทำงานต่างๆได้ ไปเล่นละครสัตว์ได้ นะ สัตว์อื่นๆก็เอาไปใช้งานอย่างลิงก็เอาไปขึ้นต้นไม้ ไปอะไรไปขึ้นมะพร้าวอะไรต่างๆได้ แต่ว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นก็ฝึกได้น้อย ฝึกได้แค่ที่คนฝึกให้แล้วก็ฝึกตามที่คนเขาจะไปใช้งาน ก็แต่ยังไงก็ตามก็ด้วยการฝึกก็ทำให้สัตว์ทั้งหลายเนี่ยมีความสามารถพิเศษขึ้นมาแต่ท่านบอกมันก็ได้แค่นั้นเองไม่เหมือนมนุษย์ มนุษย์นี่ฝึกตัวเองได้สัตว์ฝึกตัวเองไม่ได้ แล้วฝึกตัวเองได้นี่ฝึกได้มากมาย โดยเฉพาะก็คือว่า นอกจากฝึกด้านอื่นๆก็ฝึกปัญญาได้ด้วย เพราะสัตว์ทั้งหลายนั้นมันมีปัญญาจำกัด แล้วก็ฝึกขึ้นมา ในแง่ที่ว่าโดยปัญญาของคนคืออาศัยปัญญาของคนไปฝึกสัตว์ให้ทำได้อย่างนั้น นี่คนมีปัญญาของตัวเองแล้วฝึกปัญญาพัฒนาปัญญาได้ด้วย เนี่ยจึงเป็นความประเสริฐของ ความประเสริฐของคนก็อยู่ที่ความสามารถที่จะฝึกตนเองได้ ถ้าเรียกว่าคนเป็นสัตว์ประเสริฐด้วยการฝึก ไม่ใช่อยู่เฉยๆก็ประเสริฐต้องฝึกจึงประเสริฐ นั้นเราก็ต้องฝึกฝนพัฒนาตนเอง ทีนี้พระพุทธเจ้านี้จะเดิมก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง แต่ด้วยการที่พระองค์ฝึกฝนพัฒนาตนเองทุกด้านเลยทั้งด้านร่างกายทั้งด้านจิตใจทั้งด้านสติปัญญาฝึกฝนพัฒนาขึ้นมาจนกระทั่งเป็นบุคคลที่ประเสริฐ เป็นคนที่มีความดีงามที่เรานับถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์มีจิตใจที่สะอาดบริสุทธิ์แล้วก็มีความสุขไม่มีความทุกข์มีปัญหาก็แก้ได้หมด แล้วก็ยังช่วยเหลือคนอื่นได้มากมายเราก็เลยนับถือว่าโอ้บุคคลผู้นี้ เป็นบุคคลที่ดีงามจริงๆเราเรียกกันว่าเป็นบุคคลที่สมบูรณ์ก็ด้วยการฝึกตนเองขึ้นไป นี่เรานับถือในพระพุทธเจ้าเราก็เชื่อว่าโอ้เนี่ยบุคคลที่ดีที่ประเสริฐอย่างนี้มี ซึ่งบุคคลที่เป็นอย่างนี้ก็เป็นด้วยการฝึกด้วยการที่พัฒนาขึ้นไป มนุษย์แสดงว่ามนุษย์เราทุกคนเนี่ยมีความสามารถอันนี้ที่จะฝึกได้ เมื่อเราเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าก็คือเราก็มามองตัวเองว่าเราก็มีความสามารถที่จะฝึกได้การที่เราเชื่อเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าก็คือเชื่อในความสามารถของมนุษย์ที่จะฝึกตัวเองได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราเลื่อมใสพระพุทธเจ้าก็คือทำให้เรามามองตนเองว่าเนี่ยเราจะเป็นบุคคลที่ดีงาม เรามีความสามารถอย่างแท้จริงก็ต้องฝึกตนเอง เมื่อเราเลื่อมใสพระพุทธเจ้าอย่างนี้เราก็มีกำลังใจที่จะฝึกตนเองว่าโอ้คนเราต้องฝึกได้ เราต้องพัฒนาตัวเองได้อันนี้จะเป็นกำลังใจนึกถึงพระพุทธเจ้าก็นึกว่า เราจะต้องฝึกตัวเองให้ดีให้ประเสริฐตามแนวทางอย่างนั้นแล้วก็เราสามารถฝึกได้ ประวัติพระพุทธเจ้านี่พระองค์ก็ ทำด้วยความลำบากยากเย็นบางอย่างนี่ฝึกยากเหลือเกินแต่พระองค์ก็มีความเพียรพยายามฝึกจนได้ อันนี้การที่เราลึกถึงพระพุทธเจ้านี่มีความหมายอย่างนี้ มีความหมายว่าคนเรานี่ ฝึกตนเองได้ให้ประเสริฐได้เป็นสัตว์ที่ประเสริฐได้ด้วยการฝึก ทีนี้การที่เราบอกว่าบุคคลหรือมนุษย์เราเนี่ยฝึกฝนพัฒนาให้ประเสริฐได้เนี่ย เราใช้อะไรเป็นเครื่องฝึก อ๋อก็มาถึงธรรมะแล้ว ธรรมะ เป็นหลักที่สอง เราจะฝึกฝนพัฒนาตนเองให้ดีงามให้ประเสริฐเป็นคนที่สมบูรณ์นี่เราต้องปฏิบัติตามหลักธรรมะธรรมะคืออะไรคือความจริง ความจริงของธรรมชาติคือสิ่งทั้งหลายนี้เป็นไปตามเหตุปัจจัย นี่เป็นความจริงเบื้องแรกจริงๆความจริงนั้นยังต้องพูดกันกว้างขวางแต่ยังง่ายๆที่สุดเนี่ย ต้องรู้ก่อนว่าความจริงของธรรมชาติกฎเกณฑ์ขั้นต้นที่สุดคือ สิ่งทั้งหลายเป็นไปตามเหตุปัจจัยเป็นหลักของเหตุและผล มนุษย์เราก็เหมือนกันทั้งกายและใจเนี่ยเป็นไปตามกฎธรรมชาตินี้คือเป็นเหตุเป็นผล จิตใจของเรานี้ เมื่อเราใช้หลักการฝึกให้การฝึกก็เป็นเหตุผลที่เกิดขึ้นก็คือความดีงามความสามารถนี่คือการที่ นี่คือการที่เชื่อในหลักเหตุปัจจัยถ้าเราเลือกเชื่อในหลักธรรมะเราก็เชื่อในหลักเกณฑ์ของเหตุผลเหตุปัจจัยแล้วเราก็จะฝึกตนเองได้แล้วคนเห็นว่าไม่เชื่อในธรรมะเราก็ไม่รีบฝึกไปทำไมฝึกไปมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นมาเพราะเราไม่เห็นเหตุเห็นผลแต่เราเห็นเหตุปัจจัยเราเชื่อว่าเราทำเหตุคือการฝึกมันต้องได้ผลคือการที่เราจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้ ฉะนั้นเราเชื่อหลักเหตุปัจจัยนี้ทีนี้ ธรรมะนั้นความหมายนอกจากกฎธรรมชาติของเหตุปัจจัยก็คือเราเชื่อ เราต้องการความดีงามความสามารถความสมบูรณ์ นี้ธรรมะที่เราต้องการใช้คือธรรมะในด้านดี ความดีงามความเจริญงอกงามความสามารถเพราะฉะนั้นธรรมะในความหมายนี้ก็คือความดีงามด้วยความจริงและความดีงามคือสิ่งที่ต้องการนั้นเราเชื่อในความจริงและความดีงามนี้กฎเกณฑ์เหตุปัจจัย เราจะทำตามนี้ เราก็นี่คือเชื่อในธรรมะ ทีนี้ต่อไปข้อที่สาม สงฆ์ เชื่อในพระสงฆ์พระสงฆ์คืออะไรก็คือคนทั้งหลายที่เชื่อในหลักของ การฝึกตนในการพัฒนาตนและเชื่อในการที่จะนำเอาหลักความจริงที่เรียกว่าธรรมะเนี่ยมาใช้ และพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นให้มีสติปัญญามีคุณธรรมอะไรต่างๆพร้อมบริบูรณ์ให้มากขึ้น แล้วทุกคนเหล่านั้นต่างคนต่างก็พยายามฝึกตนเองแล้วมาช่วยเหลือกัน คนเหล่านี้มารวมๆกันเราเรียกว่าสงฆ์ นี้คนเหล่านี้มีจริงแล้วก็คนที่ทำได้อย่างนี้จะรวมกันเป็นชุมชนที่ดีเรียกว่าสงฆ์ เพราะนั้นเราก็เชื่อใน ชุมชนที่เรียกว่าสงฆ์นี้เราจะเข้าร่วมด้วย นี่คือหลักสามสามประการที่เรียกว่าพระรัตนตรัยเชื่อในพระพุทธเจ้าเชื่อในพระธรรมเชื่อในพระสงฆ์ถ้าเราเชื่ออย่างนี้แล้วเราจะมีความมั่นใจในการที่จะฝึกฝนพัฒนาตนเองนี่คือเราจะเรียนได้ นั้นผู้ที่จะบวชแล้วก็จะเรียนก็ต้องมีความเชื่อมั่นอันนี้แล้วจะเป็นกำลังใจและไม่ถอย นี่เราไม่ต้องอาศัยกำลังใจจากอื่นเลยเนี่ยจากหลักของมนุษย์ของธรรมชาตินี่เองเนี่ย เราก็สามารถพัฒนาตัวเองได้ เพราะฉะนั้นนี่คือหลัก เบื้องต้น ที่ผู้บวชจะต้องมีความเข้าใจมีความเชื่อความเลื่อมใส ก็เชื่อในหลักธรรมดานี่เองเรื่องพระรัตนตรัยแต่เป็นสิ่งที่ประเสริฐ ถ้าเราเข้าใจแล้วเรามานำมาใช้เป็นหลักดำเนินชีวิตก็เป็นสิ่งที่มีค่ายิ่งกว่าอะไรหมด เพราะว่าทำให้ชีวิตของเราดีงามได้สิ่งทั้งหลายทรัพย์สมบัติภายนอกบางทีมันก็ไม่ได้ช่วยชีวิตอย่างแท้จริงมันเป็นเพียงเครื่องอำนวยความสะดวกแต่จะให้ชีวิตเราสมบูรณ์แท้จริงเนี่ยเราจะต้องเชื่อในหลักการเหล่านี้เพราะฉะนั้นท่านจึงบอกว่าเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด นี่คือที่เรียกว่าศรัทธา เอาละทีนี้พอเรามีศรัทธาในพระรัตนตรัยเราก็พร้อมที่จะบวชเราก็ตั้งใจแน่แน่วละเอาละเราจะบวชคราวนี้เราจะประพฤติตัวให้ดีที่สุด แล้วก็ตั้งใจบวชให้ได้ผลจริงๆซึ่งการบวชนี้ก็เป็นไปที่จริงก็เพื่อความเจริญงอกงามของชีวิตของแต่ละคน แต่ในเวลานี้เฉพาะหน้าก็คือว่า นอกจากว่าตัวเองที่จะได้ผลอย่างนี้ก็คือว่า เราอยู่ในสังคมแล้วโดยเฉพาะก็ยังเป็นเด็กยังเป็นนักเรียนเนี่ยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ บุคคลที่ใกล้ชิดเราที่สุดก็คือคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็เป็นบุคคลที่เราเชื่อได้แน่ว่าเป็นผู้มีความหวังดีต่อเรามากที่สุดมีความรักเรามากที่สุด มีความรักโดยบริสุทธิ์ใจที่สุด แต่นี้ท่านมีความบริสุทธิ์ใจและรักเราจริงเพราะฉะนั้นท่านปรารถนาดี อยากให้ชีวิตของเรามีความสุขความเจริญ ในการที่ว่า ท่านมีความรักอยากให้เรามีความสุขความเจริญแล้วท่านอยากให้เราบวชแสดงว่าการที่ท่านอยากให้เราบวชนี่คือหวังดีต่อเรา เพราะท่านเชื่อว่าการบวชจะทำให้เกิดประโยชน์ ในการบวชนี้ก็เท่ากับว่าในแง่หนึ่งก็ เป็นการสนองความปรารถนาดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วย นี่ในเมื่อท่านมีความรักนี่ใครมีความรักต่อเราปกติเราก็รักแล้วก็เราก็อยากให้คนที่รักเราและคนที่เรารักนั้นมีความสุข ผู้ที่เรารักจะมีความสุขได้อย่างไร จะมีความสุขได้ก็ด้วยการที่เราทำให้ท่านสมปรารถนาในสิ่งที่ดีงาม ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีงามเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว แล้วทำให้สมใจปรารถนาของท่าน ก็ทำให้ท่านมีความสุขก็เป็นสิ่งที่เราควรจะทำในเมื่อ สิ่งที่ท่านปรารถนาก็คือว่าให้เรามีความสุขมีความเจริญนั่นเองท่านไม่ได้ต้องการผลประโยชน์อะไรจากเราเลยในตอนท่านต้องการเพียงว่าให้เราเนี่ย ได้รับประโยชน์ได้รับความดีงามการบวชนี้ท่านเห็นว่าโอ้เป็นสิ่งที่ดีงามก็เราอยากให้เรารับสิ่งที่ดีงามเราก็เพราะฉะนั้นอยากให้พ่อแม่ท่านมีความสุขเราก็ตั้งใจบวช ถึงว่าตั้งใจบวชแล้วก็เรียนจริงทำให้จริงตามนั้น ก็เชื่อมั่นได้แน่นอนว่าจะทำให้คุณพ่อคุณแม่มีความสุข นั้นอันนี้ก็เป็นเหตุหนึ่งที่ ว่าเป็นเหตุผลในการที่จะตั้งใจบวชเรียนว่าในการบวชเรียนนี้ไม่ใช่ลำพังตัวเราเองเท่านั้นนะ มีคนที่คอยตั้งความหวังจากเราอยู่ ที่ใกล้ชิดที่สุดก็คุณคุณพ่อคุณแม่และความสุขของท่านนั้นก็ฝากไว้กับเราด้วย โดยปกตินั้นความสุขของพ่อแม่เนี่ยจะฝากไว้กับลูก ความทุกข์ก็เช่นเดียวกันถ้าลูกทำไม่ดีก็ย่อมทำให้พ่อแม่มีความทุกข์มาก แล้วพ่อแม่บางทีทุกข์ยิ่งกว่าลูกอีก บางทีลูกไม่รู้ตัวหรอก ไม่ได้เห็นด้วยซ้ำว่าสิ่งนั้นไม่ดีแล้วไม่เห็นว่าจะต้องทุกข์อะไรเลย แต่ว่าเราไม่ได้เหลียวไปดูอีกด้านหนึ่งอยู่เบื้องหลังเรานั้นคุณพ่อคุณแม่กำลังมีจิตใจที่ บีบคั้นมีความทุกข์มากเพราะเห็นว่าเราจะไม่มีความสุขความเจริญเกรงว่าชีวิตข้างหน้าจะไม่มีความดีงามความเจริญ นั้น ความทุกข์ก็ฝากไว้กับลูกแต่ความสุขก็เช่นเดียวกันถ้าเห็นว่าลูกมีความสุข แม้แต่เพียงว่าลูกมีสุขภาพดีร่างกายแข็งแรงพ่อแม่ก็สบายใจแล้ว เนี่ยแค่นี้ก็เป็นความสบายใจเบื้องต้น พอเห็นลูกสอบได้ขยันเล่าเรียนโอ้พ่อแม่วางใจได้สบายมีความสุขเต็มที่พอลูกเรียนสำเร็จสอบได้ดีพ่อแม่ดีใจมากบางทีดีใจยิ่งกว่าลูกอีก เพราะฉะนั้นความสุขของพ่อแม่ก็อยู่ที่ลูกนี่มากมาย และถ้าเราทำสิ่งที่ดีงามให้เกิดเป็นว่า ให้พ่อแม่มั่นใจว่าลูกเนี่ยจะเป็นคนดีแล้วก็มีความเจริญก้าวหน้าก็จะทำให้พ่อแม่มีความสุข อันนี้ก็เป็นการที่ช่วยให้คนที่ใกล้ชิดของเราที่สุดได้มีความสุขได้ และการบวชนี้ในเมื่อเป็นความประสงค์ของพ่อแม่โดยที่ว่าเป็นสิ่งที่ดีงามและเป็นการแสดงความปรารถนาดีของท่าน แล้วก็ท่านก็รักเราอย่างนี้ก็เราก็ตั้งใจดีต่อท่านด้วยตั้งใจดีว่าเราจะพยายามทำให้ท่านได้สมปรารถนาในสิ่งที่ดีงามนี้ ให้คุณพ่อคุณแม่มีความสุข โดยที่พยายามจะบวชเรียนให้ได้ผลจริงจัง นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นเหตุผลที่สำคัญและอีกประการหนึ่งที่จริงก็คือว่าผลดีที่แท้จริงก็เกิดกับตัวเอง เพราะว่าการบวชนี้ที่พ่อแม่ ปรารถนาก็คือเพราะจะเห็นว่าลูกเนี่ยได้มีความดีนั่นเองเพราะนั้นผลดีที่แท้จริงก็เกิดกับตัวเราเอง นั้นเมื่อ การบวชนี้จะได้ผลดีเป็นประโยชน์ในการฝึกฝนพัฒนาตนเองแล้ว โอกาสนี้มาถึงเราก็จะต้องพยายามตั้งใจทำให้ได้ผลจริงๆเวลานี้ไม่ยาวนานเลยเดือนเดียวถ้าเรามองไปข้างหน้าอีกยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ บางทีอาจจะอยู่กันไปตั้งเจ็ดแปดสิบปี เวลาชั่วเดือนเดียวนี่มันนิดเดียวเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นมันสั้นในการที่เราจะทำความดีเพราะฉะนั้นต้องตักตวงความดีให้เต็มที่ในระยะหนึ่งเดือนนี้ตั้งใจไว้แต่ต้นเลยว่าเราจะต้องทำดีให้เต็มที่ มันจะยากจะเย็นยังไงไม่ยอมถอย คนที่ตั้งใจจริงอย่างนี้แต่ต้นแล้วไม่แพ้ นะแล้วยิ่งเรามองข้างหน้าอย่างที่ว่าเราบวชไปเดือนหนึ่งนี้ไม่ช้าเดี๋ยวเราก็ สึกไปแล้วเราก็มองการบวชนี่เป็นความหลังและเป็นความหลังที่สั้นก็ขอให้เป็นความหลังที่ดีที่สุด ว่าชีวิตที่เราผ่านเข้ามาเดือนหนึ่งในผ้าเหลืองในบวชในตอนนี้ เราจะระลึกถึงด้วยความสุขใจนะนะให้ตั้งใจงี้การที่เราจะระลึกถึงด้วยความสุขใจก็เพราะเราได้ทำดีที่สุดนั่นเอง เพราะนั้นก็ให้นึกอย่างนี้ว่าตั้งใจ แล้วก็อันนี้จะเป็นกำไรชีวิตด้วย ว่าได้ทำได้เรียนได้ตั้งใจได้มาบวชแล้วเป็นความสุขใจเมื่อนึกถึงภายหลังและเป็นโอกาสของเราที่จะฝึกฝนพัฒนาตนเพราะนั้นมีอะไรที่จะทำได้ในตอนนี้ที่เป็นเรื่องที่ดีงามเป็นประโยชน์ทำไม่ถอยเลย ก็ขอให้ตั้งใจอย่างนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการบวชทีนี้พอบวชเข้ามาแล้ว มันก็เผชิญกับความจริงแล้วแล้วก็จะต้องดำเนินกิจวัตรเขาเรียกว่ากิจวัตรคือดำเนินชีวิตอย่างพระอย่างเณร นี้ เราก็ต้องตั้งใจเรียนตั้งใจเรียนตั้งใจบวชอยู่อย่างพระอย่างเณรเนี่ยแต่เป็นธรรมดาจิตใจของคนเราเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องโน้นเรื่องนี้เข้ามา ทำให้จิตใจวุ่นวายฟุ้งซ่านคนเรานี่จิตใจฟุ้งซ่านเก่งนึกไปโน่นนึกไปนี่นะ แล้วก็บางทีก็นึกไปแล้วก็อยากได้โน่นอยากได้นี่บางโกรธบางขัดเคืองใจพบอะไรที่ไม่ดีไม่ถูกใจก็โกรธเคือง ใช่ไหมแต่ว่าอยู่ร่วมกันนี่เจอคนโน้นคนนี้บางทีก็ทำอะไรไม่ถูกใจเราบ้างเราก็เคืองว่าคนนั้นทำไมมาทำอย่างนี้อะไรแต่อะไรก็ไปคิดคนนั้นเป็นงั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้อันนี้ก็ทำให้ไม่สบายใจแล้วแทนที่จะได้ตั้งใจ เรียนหนังสือหรือว่าตั้งใจเวลาบวชทำจิตใจของเราให้ดีที่สุดก็เลยจิตใจก็เลยขุ่นมัวเศร้าหมองก็ไม่ดี นี่จะทำไงท่านก็เลยหาวิธีแก้ให้ วิธีแก้นั้นก็หางานมาให้ใจทำนี่เวลาที่เราใจไม่สบายหรือว่าเราว่างจากเรื่องอื่นไม่มีอะไรทำเนี่ยท่านก็ ให้หางานมาให้ใจทำให้ใจมันเอาเรื่องที่มันไม่เสียหายมา ท่านเรียกว่ากรรมฐาน กรรมฐานแปลว่าสิ่งที่ แปลตามตัวว่าสิ่งที่เป็นที่ตั้งแห่งการงานก็หมายความว่าสิ่งที่เอามาให้ใจทำงาน แต่ใจมันได้ทำงานมันก็ไม่วุ่นไม่วายมันก็อยู่กับงานนั้น เอาอะไรมาให้ใจทำงานล่ะ เอางานง่ายๆงานที่มันไม่เหนื่อยนะ ก็ท่านก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้กันแล้วกันคนเรานี่มันในอย่างเวลาเนี้ยเรามักจะพบกับคนนู้นคนนี้แล้วก็อย่างที่ว่าบางทีมีเรื่องกระทบกระทั่งใจหรือคิดเรื่องวุ่นวายไป แล้วก็ ให้พิจารณากรรมฐานว่าคนเราเนี่ยที่เห็นเห็นกันเนี่ยไม่มีอะไรหรอก เห็นก็มีอะไรบ้างร่างกายของคนเรานี่ทั้งตัวนี่มีอวัยวะเยอะแยะใช่ไหม แต่ที่มองเห็นเห็นกันเนี่ยมีอะไร ถ้ามองออกไปเฉพาะส่วนที่มองเห็นกันเนี่ยมีหนึ่งผม สองขน สามเล็บ สี่ฟัน ห้าหนัง เนี่ยปรากฏว่าท่านี้ นอกนั้นเรามองไม่เห็นเลย ดังนั้น เราเวลาเรามีอะไรเราก็ไปคิดเป็นคนโน้นคนนี้แต่ที่เราเห็นที่จริงเนี่ยถ้าเอาธรรมชาติมีแค่ผมขนเล็บฟันหนังที่เรามอง นี้เวลาเราคิดเรื่องวุ่นวายกับคนอื่นมีเรื่องขัดอกขัดใจ ท่านก็ให้คิดง่ายๆ ไอ้เอาไอ้ว่าเราที่เราเห็นไม่มีอะไรมีแค่ผมขนเล็บฟันหนัง <laughs> นึกแค่นั้นพอแล้วว่าและเราไม่คิดวุ่นวายต่อไป พอนึกถึงคนนั้นก็นึกผมขนเล็บฟันหนังก็จบแล้วไม่มีอะไรต้องนึกต่อ ก็เห็นแค่ผมขนเล็บฟันหนังไม่นึกอะไรล่ะใช่ไหม มีเท่านั้นเองเราพบคนคนหนึ่งเราก็เห็นแค่นั้นแหละแล้วเราไปเที่ยวนึกว่าคนนั้นทำนั้นคนนี้ทำนี้วุ่นวายใจออกมา เราเอาเวลามาใช้ทำสิ่งที่เราเล่าเรียนศึกษาหรือดำเนินชีวิตของเราทำใจให้สบายเพราะนั้นถ้าอารมณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นมาก็ทำในใจพูดขึ้นมาในใจว่าผมขนเล็บฟันหนัง หนึ่งหรือแม้แต่ว่าไม่มีเรื่องราวกับใครเลยไม่ต้องนึกถึงใครหรอก แต่สิ่งเหล่านี้ ผมขนเล็บฟันหนังเนี่ยมันเป็นคำธรรมดาที่ว่านึกขึ้นมาแล้วมันก็ไม่มีความรู้สึกอะไรมากมาย เนี่ยเราไม่ไปนึกว่าอยากจะดูมันหรือว่าแต่คิดโกรธเคืองมันมันไม่เป็นทั้งสองอย่างมันเป็นของกลางๆนึกขึ้นมาก็เฉยๆนะถ้านึกขึ้นมาในใจแล้วทำให้ใจของเราเนี่ยไม่วุ่นวายไม่คิดเป็นเรื่องอื่นก็เป็นประโยชน์นะ นั้นเพียงแต่ว่าอย่างนี้ก็ทำให้ใจเป็นสมาธิได้เราเรียกว่าเป็นคำที่เอามา ภาวนา เอามาพูดกับตัวในใจให้ใจมันอยู่ไม่ได้หนีไปไหนไม่ฟุ้งซ่านไปไหนแค่นี้ก็เรียกว่าเป็นวิธีทำสมาธิ อันนั้นท่านจึงเรียกว่าเอาผมขนเล็บฟันหนังนี่แหละง่ายๆดี มาสำหรับ ให้ใจมันอยู่แล้วก็เป็นสมาธิได้ ท่านเรียกว่าเป็นกรรมฐานเบื้องต้นคนที่บวชตอนแรกนี่ ยังไม่มีวิธีทำสมาธิอย่างอื่นเพราะมันเรียนบางทีมันยากก็เลยเอาอย่างนี้ง่ายดีที่สุด เพราะว่าอยู่กับตัวเราและเราก็มองเห็นที่คนอื่นด้วยมองเห็นที่ตัวเราด้วย อันนั้นก็ท่านก็เลยให้กรรมฐานขั้นแรกที่สุดก่อนที่จะเรียนเรื่องอื่นต่อไปว่าผมขนเล็บฟันหนัง อันนี้ก็ให้ว่าเป็นภาษาบาลี ยิ่งว่าเป็นภาษาบาลีบางทีไม่ได้นึกเลย ก็เป็นแต่เพียงถ้อยคำให้ใจมันอยู่ไม่ไปฟุ้งซ่านเท่านั้นเอง การนี้เรียกว่าเป็นการหัดใจ ถ้าหากรู้จักหัดใจเบื้องต้นอ่ะให้ใจมันอยู่กับถ้อยคำที่เราว่าก็เรียกว่าเริ่มรู้รู้จักสมาธิ แล้วเราค่อยฝึกต่อจากนั้นไปให้มากขึ้นตอนแรกนี่เอาแค่นี้ก่อน ก็เลยให้กรรมฐานเบื้องต้นตอนนี้ก็จะให้เรียนเนี้ยกรรมฐานเบื้องต้นนี้ที่จริงก็ท่องกันมาแล้วก็หัดว่าให้ได้ ผมนี่ภาษาพระบาลีท่านเรียกว่าเกศา ขนท่านเรียกว่าโลมา เล็บท่านเรียกว่านขาฟันท่านเรียกว่า ทันตาแล้วก็หนังเรียกว่าตะโจ ก็เป็นเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ ทีนี้ก็ เราแม้แต่ไม่นึกความหมายว่าในใจเกสาโลมานะขาทันตาตะโจมันก็ทำให้เราใจเป็นสมาธิได้เป็นวิธีหัดใจทำให้ใจมาอยู่กับถ้อยคำที่เรา นึกถึง แล้วก็เกรงว่าเดี๋ยวใจมันจะลอยไปง่ายๆให้ว่ากลับเวลาว่ากลับที่ใจมันต้อง หันมาระวังตัวมันทำให้ใจไม่ฟุ้งซ่านแล้วก็ให้ว่ากลับได้ด้วยว่า ตะโจทันตานะขาโลมาเกสาเนี่ยก็ว่าไปได้ทั้งสองด้านว่าไปตามลำดับเรียกว่าเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ ว่าย้อนเขาเรียกว่าปฏิโลมว่าว่าตามลำดับเรียกว่าอนุโลม ทีนี้ว่าย้อนลำดับเรียกว่าปฏิโลมก็บอกว่าตะโจทันตานะขาโลมาเกสาเอาละทีนี้ ว่าตามเกสาว่าพร้อมกันทั้งสี่ เกสา
เกสา
โลมา
โลมา
นะขา
นะขา
ทันตา
ทันตา
ตะโจ
ตะโจ
เอาว่าเอง
เกสา โลมา นะขาทันตา ตะโจ
อ้าวละทีนี้นี่ว่าตามลำดับทีนี้ว่าย้อนตะโจทันตานะขาโลมาเกสา
ตะโจทันตานะขาโลมาเกสา
อ้าวทีนี้ว่าให้จบเลยทั้งตาม ตามลำดับแล้วก็ย้อนลำดับ ว่าติดกันเลย
เกสาโลมานะขาทันตาตะโจตะโจทันตานะขาโลมาเก
อ้าวอ้าวมีพลาดบ้างแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาอีกที เกสา
เกสาโลมานะขาทันตาตะโจตะโจทันตานะขาโลมาเกสา
อ้าวแล้วแค่นี้ นี่เป็นวิธี สำหรับเอาไป ฝึกสมาธิเบื้องต้น ก็ง่ายๆเดี๋ยวจะว่าพระท่านเอาอะไรก็ไม่รู้ไม่เห็นมีสาระอะไรมาให้ท่อง นี่แหละคำที่ไม่มีความหมายอะไรมากเนี่ยทำให้ใจเราไม่ฟุ้งซ่านถ้าเอาเรื่องอะไรมาคิดเดี๋ยวมันก็ทำให้เกิดโลภบ้างโกรธบ้างหลงบ้างวุ่นวาย ที่เราวุ่นวายเนี่ยมันยิ่งเหลวไหลไร้สาระมันทำให้ใจไม่สบายด้วยไอ้อย่างนี้ไม่เสียหายอะไร แล้วก็เบื้องต้นแล้วก็เรียนฝึกสมาธิอะไรต่อไปก็ เวลาบวชไปแล้วก็เรียนเพิ่มได้แต่ว่าเบื้องต้นนี้เป็นวิธีการก่อนยังไม่มีครูอาจารย์สอนอันนี้ใช้ประโยชน์ได้ เอาแล้วก็เป็นว่าได้เรียนรู้ หลักเบื้องต้นแล้วทีนี้ต่อจากนี้ไป เมื่อบวชแล้วก็จะได้มีการศึกษาเล่าเรียนแล้วก็ศึกษาด้วยของจริงก็คือว่าเราก็ดำเนินชีวิตแบบเณร มีกิจวัตรต่างๆตอนนี้ก็เป็นเวลาพอสมควรแล้ว ก็จะได้ มอบให้ นำเอาผ้ากาสาวพัส ที่เราเรียกกันว่าผ้าจีวรหรือผ้าเหลืองเนี่ยไป ห่มเรียกภาษาพระเณรว่าไปครอง ก็จะได้ เข้าสู่เพศสามเณรต่อไปเดี๋ยวก็จะเตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็มาบวชกันจริงๆอันนี้เป็นการให้เข้าใจซักซ้อมกันก่อน